สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกันในสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเหมือนเดิมนะคะ ในหน้าที่พลเมืองนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือได้เลยนะคะ เปิดในหนังสือสังคมศึกษาหน้า 139 เลยค่ะ นะคะ ค่ะ เรื่องของความสัมพันธ์ของตนเองและสมาชิกใน ครอบครัวและชุมชนนะคะ ความสัมพันธ์ของตนเองก็คือ การรู้จัก มักคุ้นนะ อย่างเช่นในชุมชนและครอบครัวนะคะ ครอบครัวก็คือมีใครบ้างนะคะนักเรียน ครอบครัวก็คือคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ตัวเราหรือพี่หรือคุณปู่คุณย่านะคะ คือในบ้านเดียวกันเนี่ยเขาเรียกว่าครอบครัวนะคะ ถ้าชุมชนชุมชนนั้นก็หมายถึง บริเวณที่มีคนอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม นะคะ ก็อย่างเช่นหมู่บ้านที่เราอยู่หลายๆติดกันเนี่ยก็เรียกว่าชุมชนนะคะ ก็คือบริเวณที่มีคนอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านนี้ก็คือประมาณ 5 หลัง 6 หลังขึ้นไปก็ 7 หลังขึ้นไปนี่ก็นับว่าเป็นหมู่บ้านหมู่หนึ่งนะคะ ฉะนั้นการที่คนเรามาอยู่รวมกันเนี่ย นะมันก็ต้องมีกฎมีระเบียบนะคะ มีกฎมีระเบียบของการอยู่ร่วมกัน แม้กระทั่งในครอบครัวก่อนนักเรียน ในครอบครัวเราเนี่ยก็ต้องมีกฎมีระเบียบใช่ไหมคะ ไม่งั้นทะเลาะกัน ไม่สิ้นสุด ฉะนั้นในครอบครัวเนี่ยเราต้องมีกฎมีระเบียบในการวาง ให้ทุกคนในบ้านเนี่ยปฏิบัติกัน ถ้าไม่ปฏิบัติมันก็เกิดความวุ่นวายเกิดการขัดแย้งกันนะคะ ฉะนั้นครอบครัวมีกฎระเบียบ ชุมชนก็ต้องมีกฎมีระเบียบนะคะ ถ้าชุมชนเนี่ยคนส่วนใหญ่มาอยู่รวมกันเป็นมากแล้วเนี่ย ก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชนนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน มีความรักใคร่กลมเกลียวกัน นะมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยเขาเรียกว่าการอยู่ในชุมชนนะคะ ทำอะไรแล้วก็เราก็มีความ ร่วมด้วยช่วยกันทำนะคะ ทีนี้ข้อที่1เรามาดูที่ว่ากฎระเบียบในชุมชนเราเนี่ยมีอะไรบ้าง นะคะ นี่ชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยก็มีกำหนดระเบียบของการอยู่ร่วมกันขึ้นมานะคะ เพื่อให้การอยู่ร่วมกันเนี่ยในระหว่างบุคคลในชุมชนมีความสงบเรียบร้อย ไม่เกิดความวุ่นวาย สมาชิกทุกคนก็ควรปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชนนั้นๆนะคะ นะคะ ทีนี้มาดูถึงอีกเรื่องหนึ่งนะคะ กฎระเบียบเกี่ยวกับจราจรในเมื่อ เราอยู่กันในชุมชนแล้วมีกฎระเบียบจราจรเราก็มาปฏิบัติในกฎจราจรเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ จราจรก็คือการใช้รถใช้ถนนนะคะการใช้รถถนนเนี่ยเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยการใช้รถ ก็ต้องมีออกกฎระเบียบเช่น การเราเดินนี่ เราก็ต้องเดินตามทางม้าลายนะคะแล้วรถที่วิ่งไปมา พอมาถึงตรงทางม้าลายเนี่ยรถก็ต้องชะลอหยุด นะคะถ้าไม่หยุดก็ผิดกฎหมาย นะคะแต่ในกรณีถ้ามีคนยืนเนี่ยคนเดินเนี่ยรถก็ต้องหยุดนะคะ ก็ถือว่าเป็นกฎระเบียบเหมือนกันคนก็ต้องมีกฎระเบียบเวลาข้ามเราก็ควรจะข้ามตรงไหนคะนักเรียน ข้ามตรงมีทางม้าลายนะคะ ฉะนั้นมาถึงตรงทางม้าลายแล้วเนี่ยเราจะชะล่าใจไม่ได้ มาถึงแล้วต้องหยุดยืนก่อนนะคะไม่ใช่ว่า ข้ามตรงทางม้าลายถูกต้องมันไม่แน่เสมอไปนะคะฉะนั้นพอเดินข้ามทางม้าลายเนี่ยบางทีรถมาเนี่ยกระทันหันจอดหยุดไม่ทันเราก็ได้รับอุบัติเหตุ ฉะนั้นการข้ามทางม้าลายเนี่ย เราก็ควรจะมีกฎระเบียบของตัวเองสักนิดนึงคือหยุดยืนก่อน เพื่อความแน่ใจว่ารถเขาชะลอจอดแล้ว แล้วเราจึงข้าม นะคะไม่ใช่อยู่ๆเราก็ถือโอกาสเราฉันข้ามถูกนะเดินทางข้ามทางม้าลายนะ ข้ามถูกจริงแต่ถ้าเราประมาทนิดนึงเนี่ยเราก็ได้รับอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะทำแล้วแต่เราต้องมีสติมี ความรอบคอบนิดนึงเพื่อความปลอดภัยของเรา นะคะ ยืนตรงทางม้าลายเราก็ต้องยืนดูซ้ายดูขวาให้แน่ใจก่อนว่ารถเนี่ยเขาชะลอแล้วเขาเห็นคนจะข้ามเนี่ยรถเขาก็ต้องชะลอหยุดเพื่อให้คนเดินข้ามนะคะเขาก็เคารพรถก็ต้องเคารพกฎตรงมาถึงตรงทางม้าลายนะคะ อันที่สอง ปฏิบัติตามกฎตามประเพณีนะคะตามระเบียบประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชน ฉะนั้นการปฏิบัติตามกฎระเบียบของชุมชนนั้นเราจะปฏิบัติอย่างไร ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนเนี่ย ก็คือเป็นสิ่งที่ดีงามที่เราได้ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมานะคะนักเรียนเป็นสมาชิกในครอบครัวในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเนี่ยเราก็ควรปฏิบัติตามให้ความร่วมมือในการประเพณีของชุมชน เพื่อจะได้สืบทอดต่อไปก็คือรุ่นสู่รุ่นใช่ไหมคะ เช่นการร่วมประเพณีทางศาสนา การร่วมประเพณีทางศาสนาเช่นอะไร ไปทำบุญที่วัดหรือประเพณีเกี่ยวกับวันเข้าพรรษาออกพรรษา เราก็ไปให้ความร่วมมือแล้วก็ไปปฏิบัติตาม นะคะ การปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะก็คือเป็นการสิ่งที่ปฏิบัติในทางที่ดีงามนะคะสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเราแล้วนะคะ อย่างเช่น พิธีไหว้คุณครู พิธีไหว้ครูนี้ก็เป็นพิธีแสดงให้เห็นถึงความเคารพระลึกถึงคุณครูนะคะ ถ้าโรงเรียนเราเปิดแล้วเนี่ยเราก็จะมีพิธีไหว้ครูใช่ไหมคะแต่ตอนนี้โควิดปีนี้โควิดมาก็ พิธีไหว้ครูของเราก็เลยงดไปนะคะ นี่คือแสดงพิธีไหว้ครูนะถ้าโรงเรียนเราเนี่ยก็จะจัดทุกปีนะคะ ต่อไปค่ะการช่วยเหลือกิจกรรมในชุมชนนะ นักเรียนเนี่ยเป็นสมาชิกในครอบครัวช่วยเหลือกิจกรรมในชุมชนได้อย่างไร นะคะ เรามาดูกันนะคะ ในชุมชนเนี่ย เราในเมื่อเราเป็นนักเรียนแล้วก็เป็นสมาชิกของในครอบครัวเนี่ยเราก็สามารถไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมในชุมชนได้ นะคะเช่นอะไรบ้างเรามาดูกัน เช่นส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาเช่นอะไรคะประเพณีนี้คืออะไร แห่พระใช่ไหมคะ ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคนเราก็มีความสนุกสนานแห่กันไปร้องเต้นรำกันไปนะคะ รดน้ำสงกรานต์นี่น่าจะเป็นประเพณีสงกรานต์มีรดน้ำด้วยนะคะมีการแห่พระด้วยนะคะ ก็คือส่งน้ำพระใช่ไหมคะ ประชาชนมีน้ำอยู่ก็สาดไปที่รูปพระแล้วก็เรียกว่าส่งน้ำนะพระอาบน้ำนั่นก็คือส่งน้ำนะเราถ้าคนเราเนี่ยจะเรียกว่าอาบแต่พระเนี่ยก็เรียกว่าสงนะเราก็น้ำเนี่ยไปลดประพรมให้ท่านนะคะ อันนี้ เกี่ยวกับการอุดหนุนสินค้าในชุมชนนะคะในชุมชนมีสินค้ามาขายเราก็หาซื้อสนับสนุน ให้กับชุมชน อันนี้ คือ รวมพลังชาวไทยนะต่อต้านยาเสพติด นะชอบไหมคะยาเสพติดดีไหมคะ ไม่ดีเราอย่าไปสนับสนุนนะคะ ฉะนั้นเราร่วมกันรณรงค์เลยว่าถ้ายาเสพติดเกิดขึ้นในชุมชนของเราหรือในครอบครัวเราเนี่ยมันไม่มีความสงบสุข นะคะมันมีแต่เรื่องวุ่นวายนะคะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนักเรียนอย่าไปเสพนะคะใครหลอกให้เสพก็อย่าไปเสพนะคะเพราะว่ามันทำลายประสาทเราไปด้วย นะคะ อันนี้การรวมกลุ่มทำประโยชน์เพื่อชุมชน รวมกลุ่มกันทำอะไรคะ พัฒนาการทาสีทำความสะอาดนะเพื่อให้ชุมชนนั้นน่าอยู่นะคะเวลาที่ชุมชนเขาประกาศให้มีส่วนร่วมในการทำอะไรเนี่ย เราไปให้มีความส่วนร่วมช่วยเขาทำก็ดีค่ะ เช่นรณรงค์ทำความสะอาด บ้านทุกหลังช่วยกันรณรงค์ทำความสะอาดในวัน สำคัญของพระมหากษัตริย์เราก็ทำบ้านของเราด้วยหน้าบ้านของเราให้สะอาด หรือไปร่วมกันทำในชุมชนของหมู่บ้านเราให้สะอาดเราก็ไปร่วมด้วยช่วยกันนะคะนี่คือให้ความร่วมมือนะคะ ต่อไปค่ะ บริจาคสิ่งของช่วยเหลือสมาชิกในชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อน ได้รับความเดือดร้อนเรื่องอะไร นะอย่างเช่นบาง อาจจะเพื่อนบ้านได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับอุทกภัย วาตภัยนะไฟไหม้บ้านเรื่องต่างเนี่ยเราก็ไปช่วยเหลือเขาได้นะคะ อันนี้ช่วยกันดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ช่วยกันดูแลอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติได้แก่อะไรล่ะคะ ต้นไม้ไม่ควรจะทำลายไม่ควรจะตัดถ้ามัน ขึ้นรกรุงรังก็ไปตัดตกแต่งให้สวยนะคะไปร่วมด้วยช่วยกันทำนะคะอันนี้ก็ถือว่าให้ความร่วมมือเกี่ยวกับในชุมชนเกี่ยวกับธรรมชาติ แล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมให้ร่มรื่นน่าอยู่นะคะชุมชนเราก็น่าอยู่ไปด้วย ต่อไปค่ะ เป็นการดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชน การดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชนนั้นก็คือการที่เราอยู่ในชุมชนเนี่ยได้แก่อะไรบ้างคะสนามเด็กเล่น นะคะ เราก็ควรจะไป เล่นแต่ต้อง รักษาความสะอาดนะคะ นี่เรามาดูตรงนี้ สาธารณสมบัติคืออะไร สาธารณสมบัติก็คือทรัพย์สินส่วนรวมของประชาชน สามารถดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชนโดยปฏิบัติดังนี้ปฏิบัติยังไงคะ ช่วยกันดูแลทรัพย์สิน ของในชุมชนส่วนรวมเนี่ยโดยการบอกกล่าวให้ผู้อื่น นะคะ ไม่ทำลายทรัพย์สิน ช่วยกันรักษา นะเช่นอะไรคะของเล่นสมมติสถานที่ให้นั่งเล่นเนี่ย นะคะเก้าอี้เล่นหรือม้าเล่นหรือม้าหมุนอะไรต่างๆเนี่ย ทุกคนไปเล่นเสร็จแล้วเราก็อย่าไปทำลายให้เสียหาย ถ้าทำให้เสียหายแล้ว ทำให้คนอื่นเขาไปเล่นไม่ได้ก็เรียกว่าทำลายสาธารณสมบัตินะคะฉะนั้นเวลาเข้าไปเล่นเราก็ควรจะเล่นอย่างทนุถนอม นะคะเลิกเล่นเสร็จแล้วเราก็จัดวางให้เรียบร้อยอย่างสมมติ เก้าอี้หมุนหรือม้าโยกหรือเครื่องออกกำลังกายนะเป็นที่ออกกำลังกายเนี่ยเวลาเลิกเล่นเสร็จแล้วเราก็จับให้มันอยู่กับที่ให้เรียบร้อย นะคะไม่ใช่พอเราเลิกเล่นเสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันแกว่งไปไกวมาเนี่ย โดยไม่สนใจใยดีเนี่ยมันก็ไม่น่าดูนะคะฉะนั้น ของสาธารณะเราก็ควรจะช่วยกันดูแลรักษาเล่นอย่างทนุถนอมนะคะ 2ไม่ทิ้งขยะลงพื้นหรือลงในแม่น้ำลำคลองนะคะ ลงพื้นหรือลำคลองก็ถือว่าเป็นของสาธารณะนะที่สามารถใช้แม่น้ำร่วมกันนะคะ 3ไม่ตัดต้นไม้หรือทำลายต้นไม้ของชุมชน ตัดตกแต่งให้สวยดีค่ะแต่ถ้าไปตัด แล้วทำลายให้มันมองดูไม่น่าดูก็ถือว่าเป็นการทำลายนะคะนักเรียน หรือดอกไม้สวยๆอยู่มันต้นที่สวยแล้วเราไปเด็ด ออกมาแล้วมันก็ไม่สวยก็ถือว่าเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมเหมือนกันนะคะเป็นการทำลาย ของสาธารณะนะคะนักเรียน ต่อไป 4ไม่นำสาธารณสมบัติส่วนรวมมาเป็นของตัวเอง นะ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของสาธารณะเรามาใช้ เป็นของส่วนตัวเองไม่ได้ถือเป็นเจ้าของไม่ได้นะคะฉะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ การดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชนทำให้ชุมชนมีสาธารณสมบัติต่างๆ ได้ดีแล้วก็มีเพื่อความอำนวยสะดวกให้แก่สมาชิกในชุมชนนะเช่นถังขยะ นะคะ ถังขยะเนี่ยเราก็ต้องให้ความร่วมมือในการทิ้งให้ลงถัง ถ้าไม่ทิ้งไม่ลงถังเนี่ย หมู่บ้านเราก็สกปรกไปด้วยเศษขยะใช่ไหมคะฉะนั้นเขากำหนดที่ทิ้งขยะตรงไหนเราก็ควรจะทิ้งให้ถูกที่แล้วก็ทิ้งให้ลงถังนะคะ อันนี้ก็คือเพื่อความส่วนรวมของชุมชนนะคะ ถ้าที่คุณครูพูดมานักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ นะฉะนั้นคุณครูก็ขอฝากการบ้านนักเรียนเปิดหนังสือขึ้นเลยค่ะตอนนี้คุณครูให้ทำเลยนะคะนักเรียน ทำตามคุณครูไปเลยค่ะ ดูหน้า141ข้อที่2นะคะ ส่วนข้อ1นี้ก็อาจจะให้ประเมินเองนะคะนักเรียนข้อ1หน้า140นะให้ประเมินเอาเองนะคะ ต่อมาหน้า141ข้อ2นี้นักเรียนทำตามไปเลยนะคะ 2.1 เด็กหญิงกัลยามักจะข้ามถนนโดยไม่ใช้สะพานลอย ฉะนั้นบริเวณไหนที่ไม่มีทางม้าลายเขามีสะพานลอยให้ข้ามเราก็ควรจะข้ามปลอดภัยกว่าเดินทางม้าลายนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ เด็กหญิงกัลยาจะข้ามถนนโดยไม่ใช้สะพานลอย นะคะ ถามว่าการกระทำของเด็กหญิงกัลยาทำให้เกิดผลอย่างไรนักเรียนเลือกเลยค่ะ นะอาจเกิดอุบัติเหตุถูกรถชนหรือเกิดความสะดวกรวดเร็ว ข้อที่2เด็กหญิงกัลยาควรปฏิบัติอย่างไร ขีดถูกไปเลยนะคะ 2.2 สุขใจและครอบครัว ร่วมกันกิจกรรมนะร่วมกิจกรรมการทำความสะอาดของชุมชน แต่ครอบครัวของสมใจเห็นว่าแดดร้อนจึงไม่ไป ถามว่าการกระทำของครอบครัวของสุขใจเนี่ย มีผลเป็นอย่างไร ทำให้เกิดผลเป็นอย่างไรคะ 2. ครอบครัวของสมใจไม่ปฏิบัติ เป็นอย่างไร นะคะ ครอบครัวสองครอบครัวนี้ไม่เหมือนกันนักเรียนก็ลองดูนะคะ ต่อไป 2.3 เด็กชายพินโยเอาปากกาไปเขียนบนเครื่องเล่น ในสนามเด็กเล่น นะในสนามเด็กเล่นก็ของสาธารณะเลยไปทำให้สะอาดทำให้สกปรกได้ไหมคะไม่ได้นะคะ ฉะนั้นข้อที่1ก็ถามว่าการกระทำของเด็กชายพินโยนั้นทำให้สนามเด็กเล่นของชุมชนนั้นเป็นอย่างไร เด็กชายข้อที่2เด็กชายพินโยควรปฏิบัติตนอย่างไร นะคะต่อไปค่ะหน้า141แล้วนะคะต่อไปหน้า142ค่ะข้อที่3นะคะข้อที่3นักเรียนเขียนตามไปได้เลยนะคะข้อที่1เลยนะคะข้อที่3เนี่ยให้นักเรียน ยกตัวอย่างการปฏิบัติตามกฎจราจรของ ชุมชนการช่วยเหลือกิจกรรมของชุมชนและการดูแลเนี่ย ข้อที่1นักเรียนช่องแรกเลยนะคะการปฏิบัติ ตามกฎระเบียบของชุมชนทำยังไงดีคะ ก็คือ ข้ามถนนโดยใช้ทางม้าลายหรือสะพานลอย ข้ามถนนโดยใช้ทางม้าลายหรือสะพานลอยนะคะ ต่อไปผลที่เกิดถ้าเราข้ามบนสะพานทางม้าลายก็ดีหรือสะพานลอยก็ดีผลที่เกิดขึ้นอย่างไร ก็ ข้ามถนนได้อย่างปลอดภัย ไม่เกิดอุบัติเหตุ นะคะ ข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยและไม่เกิดอุบัติเหตุ ต่อไปการช่วยเหลือกิจกรรมของชุมชนค่ะ การช่วยเหลือกิจกรรมชุมชนช่วยเหลืออย่างไรบ้าง เช่น บริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือสมาชิกในชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อน บริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือสมาชิกในชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะ ทีนี้ผลการที่เราช่วยและผลเกิดเป็นอย่างไร การที่ช่วยเหลือใครแล้วแต่เนี่ย ผลที่เกิดขึ้นก็คือ ได้รับการยกย่องชื่นชม ทุกคนในชุมชนที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นะเราก็ได้รับการยกย่องชื่นชม ทุกคนในชุมชนอยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ ต่อไปการดูแลรักษาสาธารณสมบัติ การดูแลรักษาสาธารณสมบัติ ของชุมชนนะคะ ก็ตอบไปเลยได้ว่า ไม่นำสาธารณสมบัติของชุมชนของส่วนรวมมาเป็นของของตนเอง ไม่นำสาธารณสมบัติของส่วนรวมมาเป็นของตนเองนะคะ ต่อไปผลที่เกิดคืออะไร ทำให้ชุมชนมีสาธารณสมบัติต่างๆใช้เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในชุมชน ทำให้ชุมชนมีสาธารณสมบัติต่างๆใช้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในชุมชน นะ นักเรียนทันไม่ทันนักเรียนดูย้อนใหม่ได้นะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะหน้า145และ146เป็นแบบทดสอบ10ข้ออันนี้ให้นักเรียนทำเองนะคะ ให้นักเรียนทำเองนะคะฉะนั้นคุณครูก็ขอ จบการนำเสนอแค่ นี้นะคะ ฉะนั้นคุณครูก็สวัสดีค่ะ